เห็นไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผมในช่องบ้านสวนเกษตรวิถีพอเพียงนะครับ อี พี นี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารไก่นะครับ หรือว่าอาหารเสริมไก่แบบต้นทุนต่ำนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมขั้นตอนเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับผมไปครับ ครับเพื่อนๆครับเรามาดูกันนะครับว่าขั้นตอนในการทำอาหารเสริมให้กับไก่แบบต้นทุนต่ำเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือว่า บ่อนี้เนี่ยเป็นบ่อแหนแดง ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมจะเลี้ยงเป็นปลาดุกนะครับ เมื่อประมาณสักห้าเดือนที่แล้วเนี่ยผมก็จะเลี้ยงปลาดุก ซึ่งปลาดุกของผมเนี่ยโตหมดแล้วนะครับ ผมก็จะจับมีทั้งขายหรือว่าแบ่งให้เพื่อนบ้าน หรือว่าจับทำกับข้าวเอง อันนี้ก็คือขั้นตอนของมันนะครับ อันนี้ก็คือว่าพอมันผ่านไป ห้าหก เดือนแล้ว อันนี้ก็คือเสร็จสมบูรณ์ในเรื่องของการเลี้ยงปลาดุก แต่สิ่งที่เหลือก็คือว่าแหนแดงนะครับเพื่อนๆ แหนแดงเนี่ยมันยังเหลือเยอะ แล้วก็เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นจากการเลี้ยงปลาดุกเนี่ยแล้วก็มาเลี้ยงเป็นแหนแดงหรือว่าเพาะพันธุ์แหนแดงนะครับ โดยใช้พวก ขี้วัวขี้ควายนะครับที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเราเนี่ยมาหมักนะครับ มาหมักให้เกิดปุ๋ยแล้วก็ ทำให้แหนแดงมันเกิดขึ้นมาอีกนะครับผมแล้วก็ พอแหนแดงมันเกิดเยอะๆเนี่ยมันก็เอาไปทำเป็นในเรื่องของอาหารเสริมให้ไก่นะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยครับผมไปเลยครับ ครับเพื่อนๆครับเรามาดูวิธีการให้อาหารเสริมให้ไก่นะครับโดยใช้แหนแดงนะครับ ผมก็จะแพนในเรื่องของบ่อตัวนี้ก่อนนะครับซึ่งบ่อนี้เป็นบ่อปลาดุกนะครับซึ่งมีปลาดุกอยู่แล้วนะครับ บ่อนี้เนี่ยผมก็จะ เลี้ยงแหนแดงด้วยนะครับปกติเนี่ยแหนแดงมันจะเต็มบ่อนะครับเพื่อนๆ เต็มบ่อทั้งหมดเลยเห็นไหมครับตรงนู้นเนี่ย แหนแดงมันจะบางนิดนึงซึ่งด้วยว่าเวลาตกช่วงระหว่างวันนะครับหรือว่า บ่ายๆเนี่ยไก่พวกนี้เนี่ยมันจะค่อยอ่ามากินแหนแดงตรงนี้นะครับผมก็จะเอาแหนแดงเนี่ยมาเติมให้เป็นประจำนะครับเพื่อนๆครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเติมนะครับผม ครับเพื่อนๆครับผมก็จะเติมแหนแดงเข้าไปในเต็มบ่อแล้วนะครับจากที่มันดูว่างๆนิดนึงนะครับตรงส่วนนั้นเนี่ย ก็จะกลับมาเต็มเหมือนเดิมนะครับมันเป็นอาหารเสริมในเรื่องของไก่แล้วก็ปลาดุกด้วยนะครับพอเวลาสักประมาณสัก สามสี่ วันเนี่ย แหนแดงตรงนี้มันก็จะจางหรือว่าจะบางหายไปนะครับเราก็จะเอามาเติมนะครับซึ่งเรามีแหนแดงที่เป็นบ่อที่เราเลี้ยงไว้นะครับตรงนั้น เราก็จะเอามาเติมนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับขั้นตอนต่อมาก็คือว่าทุกๆครั้งทุกๆกิจกรรมหรือว่าเวลาผมมาเติมแหนแดงหรือว่า ทุกๆหนึ่งอาทิตย์เนี่ยผมจะใส่น้ำจุลินทรีย์ทุกครั้งนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการเติมจุลินทรีย์นะครับผม ครับเพื่อนๆครับเรามาดูวิธีการเติมจุลินทรีย์นะครับทุกๆคลิปเนี่ยผมจะเน้นในเรื่องของการใส่จุลินทรีย์นะครับเพื่อนๆครับโอเคครับไปดูกันเลยครับ ครับเพื่อนๆครับเราก็จะเติมจุลินทรีย์เข้าไปในบ่อนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการยับยั้งหรือว่า พวกสลายในเรื่องของแก๊สไข่เน่าหรือว่าพวกเชื้อโรคที่บนผิวน้ำกลางน้ำนะครับผมพวกนี้เนี่ยมันจะคอยให้ปรับสมดุลให้กับน้ำนะครับผมเพื่อนๆก็ลองไปทำสูตรนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับหรือว่าไปทำแบบอาหารเสริมลดต้นทุนนะครับให้กับปลาหรือว่าให้กับไก่ของเรานะครับถือว่าได้ผลนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูว่าไก่ของเรามันจะกินไหมที่เราเอามาให้มันนะครับผมเพื่อนๆครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม นี่ครับเพื่อนๆครับ อันนี้เนี่ยผมเอาไว้เลี้ยงปลานะครับแต่พวกไก่พวกนี้มันก็ชอบมากิน ครับเพื่อนๆครับเราจะมาสรุปกันนะครับการทำอาหารเสริมให้ไก่โดยใช้แหนแดงนะครับแหนแดงของเราเนี่ยเราก็มีอยู่แล้วนะครับซึ่งต้นทุนของมันก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับถ้าเราเอาไปให้ไก่นะครับมันจะลดต้นทุนในเรื่องของอาหารไก่ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดหรือว่าข้าวเปลือกนะครับที่เรามีอยู่ในบ้านนะครับผมหรือว่าอาหารเม็ดที่เราซื้อมานะครับตัวนี้เนี่ยลดต้นทุนได้แน่นอนนะครับแต่ว่าเราก็ต้องนึกถึงว่า อ่าแหนแดงเนี่ยมันจะต้องกินอะไรบ้าง เป็นตัวสร้างแหนแดงก็คือว่าเราจะต้องมีปุ๋ยคอกนะครับขี้วัวขี้ควายที่ผ่านการหมักประมาณสักหกเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆเอามาสร้างเป็นอินทรีย์วัตถุให้กับตัวเสริมให้กับแหนแดงนะครับ มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เอาแหนแดงเนี่ยไปให้ไก่นะครับ หรือว่ามักจะเจอปัญหานะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ย ตอนช่วงแรกๆเนี่ยหรือว่าเราเอาไปให้ไก่แล้วเนี่ยมันไม่กินนะครับ ถ้าเราตักไปให้มันไม่กินเนี่ยของผมก็เจอปัญหาเหมือนกัน ก็คือว่าตักช่วงแรกๆเนี่ยตักไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาไปวางให้มันมันไม่กินนะครับเพื่อนๆ โดยนิสัยของไก่เนี่ยมันแค่คุ้ยเขี่ยหรือว่าแค่สงสัยนะครับ แล้วก็เดินจากไป อันนี้ปัญหานี่ผมเจอมาก่อน แต่ว่าผมก็เริ่มแก้ปัญหาก็คือว่าผมจะใช้เป็นรำอ่อนนะครับรำอ่อนเนี่ยมันจะหอมนะครับเพื่อนๆ อย่าใช้เป็นรำแก่นะครับผมรำแก่เนี่ยมันจะเขี่ยๆแล้วมันก็เดินจากไปนะครับผมอันนี้คือเจอแล้วครับ แต่พอเราเพิ่มใช้รำอ่อนเป็นตัวผสมหลอกล่อมันก่อนเนี่ย พอสักพักเนี่ยพอตัวแม่มันตัวแม่มันนะครับ มันเริ่มกินเป็น มันเริ่มรู้จักว่าแหนแดงเนี่ยเป็นอาหารนะครับ มีอ่ามีโปรตีนอยู่ในตัวของแหนแดงนะครับ มันจะรู้แล้วครับผม แล้วก็มันจะเดินไปกินเองนะครับผมอย่างที่ผมทำให้ดูในคลิปนะครับ ตัวนี้ถือว่าได้ประโยชน์มากมายนะครับ เพื่อนๆครับ โดยที่เราไม่ต้องอลงทุนซื้อในเรื่องของอาหารเสริมหรือว่าข้าวเปลือกที่อยู่ใน ในบ้านนะครับเพื่อนๆครับโอเคครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ดีอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ กดไลค์นะครับผม